เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ได้ไปเช่าหอพักที่เคยเกิดคดีฆาตกรรมฆ่าหั่นศพมาก่อน ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่รู้ แต่ได้มารู้หลังจากที่เขาอยู่ได้แค่สองวัน แล้วตัวเขาเองก็อยู่ไม่ได้เพราะโดนผีหลอก ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขากลัวจนกระทั่งฉี่แตก ขนหัวลุก และเขาเองก็ไม่มีวันลืมเรื่องราวนี้ได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า น้องไม่กลัวพี่เหรอ
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแคร์ ซึ่งเพื่อนของเขาได้เล่าให้ฟังอีกที เพื่อนคนนี้ชื่อโต้ ทั้งคุณแคร์และโต้อายุ สามสิบสอง ปีเท่ากัน และก็ได้รู้จักกันมานานมาก โต้จะมีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไป คือที่หัวของโต้จะมีผมงอกเยอะกว่าผมสีดำ วันหนึ่งคุณแคร์กับโต้ได้ไปนั่งทานข้าวกัน ด้วยความที่รู้จักเพื่อนมานานมาก แต่เขาก็ไม่เคยถามเพื่อนเรื่องผมงอกบนหัว แล้วตัวเขาเองก็สงสัยมากๆ รอบนี้เลยตัดสินใจถามโต้ไปว่า โต้ ผมงอกที่ขึ้นบนหัวขึ้นมานานแล้วยัง เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ โต้ที่นั่งกินข้าวอยู่ก็ถึงกับวางช้อน แล้วก็หันมาคุยกับคุณแคร์ว่า ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เด็กหรอก แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขากลัวมากๆ แล้วตั้งแต่เขาเจอเหตุการณ์นั้น ผมงอกก็เริ่มขึ้นมาเต็มหัว คุณแคร์ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มอยากรู้ เลยขอให้โต้เล่าให้ฟัง โต้เลยเริ่มเล่าให้ฟังว่าเมื่อแปดปีก่อน โต้ทำงานอยู่อีกบริษัทหนึ่ง เขากับแฟนได้พากันมาหาหอพักอยู่ใกล้ที่ทำงานอยู่แถวหลักสี่ จนไปเจอกับหอพักหอหนึ่งที่อยู่ในซอยลึก และก็เป็นซอยตัน หอนี้มีทั้งหมดห้าชั้น สภาพแวดล้อมดูร่มรื่นมากๆ ทั้งๆที่หอก็อยู่ในเมือง แต่ก็มีต้นไม้ล้อมรอบไปหมด เขากับแฟนได้ขึ้นไปดูในห้อง ก็ค่อนข้างชอบมาก เพราะห้องทั้งกว้างและราคาก็ไม่ได้สูง ห้องที่เขาได้อยู่ตอนนั้นคือห้อง ห้าศูนย์ห้า แต่ห้องนี้มีความแปลกอย่างหนึ่ง คือที่หอพักได้ทำประตูไว้ภายในห้อง เป็นประตูเชื่อมห้องนี้กับห้องข้างๆที่เป็นห้อง ห้าศูนย์หก ซึ่งสามารถเปิดประตูไปหากันได้ โดยไม่ต้องเปิดออกไปตรงทางเดิน หรือที่เรียกกันว่าประตูคอนเน็ก แต่เขาก็ไม่ได้ติดอะไร เพราะทั้งแฟนและเขาก็ต่างรู้สึกชอบที่นี่ เลยตัดสินใจเช่า พวกเขาเริ่มย้ายข้าวของกันในเช้าวันศุกร์ ระหว่างย้ายของและจัดของจนเสร็จ เย็นวันนั้นแฟนของโต้ก็ได้บอกว่าจะกลับต่างจังหวัด และจะกลับมาอีกทีเช้าวันอาทิตย์ พอแฟนเขาออกไป ไม่นานระหว่างที่โต้กำลังเก็บของที่เหลืออยู่เล็กน้อย อยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เสียงนั้นดังมาจากประตูคอนเน็ก เขาถึงกับตกใจคิดว่าใครมาเคาะ แล้วยังมาเคาะประตูข้างในอีก ก่อนจะค่อยๆเดินไปเปิดประตูก็เห็นกับผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังยืนยิ้มอยู่หน้าประตู เขาได้เข้ามาทักทายโต้พร้อมกับแนะนำตัวว่าเขาชื่อยุทธอยู่ห้องข้างๆ และเขาก็ถามชื่อของโต้ โต้ก็ได้แนะนำตัวไปก่อนที่เขาจะชวนคุยและถามไปเรื่อยเปื่อย จนมีอยู่หนึ่งคำถามที่โต้เริ่มรู้สึกแปลกๆ พี่ยุทธถามโต้ว่า น้อง น้องกลัวผีไหม พอโต้ได้ยินแบบนั้นก็ยืนมองหน้าเขาแล้วก็ตอบไปว่า ผีผมยังไม่เคยเจอนะพี่ แต่ถามว่ากลัวไหมผมก็กลัว พี่มีอะไรหรือเปล่าถึงมาถามผมแบบนี้ พี่ยุทธก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก พี่ถามเล่นๆแค่นั้นเอง ถ้าน้องมีอะไร ก็มาเคาะประตูเรียกพี่ได้เสมอ พี่อยู่ห้องข้างๆตลอด แล้วโตก็ตอบตกลงตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากอย่างน้อยก็ดีที่มีเพื่อนอยู่ข้างๆห้อง พอทำธุระเสร็จโตก็เริ่มเข้านอน ด้วยความที่แปลกที่แปลกทางทำให้เขารู้สึกว่าเขานอนไม่ค่อยหลับ แล้วในคืนนั้นเขาก็ไม่ได้นอนกับแฟนด้วย เขานอนพลิกตัวไปมาอยู่แบบนั้นทำยังไงก็ไม่หลับสักทีจนเวลาผ่านไปถึงตีสอง อยู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียง ลักษณะเตียงในห้องห้องนี้จะเป็นเตียงประกอบ เป็นไม้ทางด้านบนและด้านข้าง ตอนแรกโต้คิดว่าเป็นเสียงหนูเดินเขาพยายามไม่สนใจ แต่เสียงหนูเดินก็ยังเดินอยู่แบบนั้นไม่หยุด เขาเริ่มรู้สึกรำคาญและก็คิดในใจว่าจะเอาหนูตัวนี้ออกไปยังไงดี ระหว่างที่นอนคิดอยู่นั้นจู่ๆที่ใต้เตียงก็เหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกจากด้านในชนไปที่ขอบเตียงด้านข้าง พอเขาได้ยินแบบนั้นเขาคิดว่าคงไม่น่าจะใช่หนูแล้วแน่ๆ เพราะจากแรงกระแทกและเสียงที่ได้ยิน น่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าหนู เสียงค่อยๆกระแทกดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นเหมือนเสียงอะไรบางอย่างตะกุยที่ขอบเตียง ทั้งตะกุยทั้งกระแทกอยู่แบบนั้นจนเขาเริ่มทนไม่ไหว โตตัดสินใจลุกขึ้นนั่งบนที่นอนสายตามองจ้องไปยังที่ข้างๆเตียง และในตอนนั้นเองก็มีเสียงกระแทกดังมาอีกครั้ง รอบนี้กระแทกแรงมากๆจนไม้ที่อยู่ข้างเตียงกระเด็นออกมา โตถึงกับนิ่งไปสักพักรอดูว่าจะมีอะไรออกมาไหม แต่ก็ไม่มี มีเพียงไม้ที่หลุดออกมาอยู่บนพื้น เขารีบลุกไปเปิดไฟในห้องแล้วก็หยิบไฟฉายขึ้นมาส่องดูใต้เตียงว่ามีสัตว์อะไรอยู่หรือเปล่า แต่พอส่องเข้าไปก็ไม่เจออะไร ด้านในมีเพียงหยากไย่และฝุ่นเต็มไปหมด โตพยายามคิดในแง่ดีว่าเตียงน่าจะเก่า เขาหยิบไม้ที่หลุดออกมาแล้วก็เอามาประกอบไปที่เดิม พอประกอบเสร็จก็มีเสียงเคาะประตูคอนเน็กดังขึ้นอีกครั้ง โตถึงกับสะดุ้งก่อนที่จะมีเสียงพี่ยุทธตะโกนขึ้นมา น้องน้อง เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ได้ยินเสียงน้องโวยวาย โตรีบวางไฟฉายแล้วก็ไปเปิดประตูห้อง เขาบอกพี่ยุทธว่าไม่มีอะไรครับพี่เตียงมันน่าจะเก่า พี่ยุทธหันมามองหน้าโตแล้วก็ยิ้มให้เขาพูดกับโตว่า เหรอ พี่คิดว่าน้องโดนซะแล้ว พอโตได้ยินแบบนั้นเขาพยายามไม่พูดอะไร แต่ก็คิดในใจว่าพี่คนนี้คงเป็นคนที่นิสัยไม่ดีแน่ๆถึงได้มาอำคนอื่นแบบนี้ ก่อนที่เขาจะปิดประตูแล้วก็กลับไปยังเตียงนอน ตอนนั้นโตรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาหันไปมองที่ใต้เตียง เห็นไฟฉายที่เขาหยิบขึ้นมาตั้งอยู่ข้างๆและใกล้ไฟฉายก็มีแผ่นไม้ข้างเตียงวางอยู่ ตอนนั้นโตพยายามนั่งคิดเขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเอาไม้ไปประกอบที่เตียงแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังหลุดอยู่ที่เดิมได้ แต่เขาก็พยายามไม่คิดอะไร เขาลงไปหยิบไม้เพื่อประกอบที่เดิมอีกครั้งแล้วก็หยิบไฟฉายขึ้นไปเก็บก่อนจะเข้านอนเหมือนเดิม แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปจนถึงคืนที่สองคืนนั้นเป็นคืนวันเสาร์ ตอนนี้โตเขาก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะนอกจากจะไม่ชินกับสถานที่แล้ว ยังกลัวว่าจะได้ยินเสียงจากใต้เตียงอีก เขาพลิกตัวไปมาจนถึงตีสองและเหตุการณ์ก็เหมือนเดิม มีเสียงอะไรบางอย่างขยับอยู่ใต้เตียงช้าๆเขาเริ่มคิดในใจแล้วว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติแน่ๆเขานอนคิดว่าจะเอายังไงดี หรือว่าจะลุกไปเคาะประตูพี่ยุทธให้มานั่งเป็นเพื่อน แต่นี่ก็ตีสองกว่าจะไปเคาะก็เกรงใจ ในขณะที่เขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่ สิ่งที่อยู่ใต้เตียงก็กระแทกแผ่นไม้ข้างๆเตียงหลุดออกมาอีกครั้ง โตถึงกับหันคอไปมองตอนนี้ขนเขาเริ่มลุกไปทั้งตัว เขาพยายามบอกตัวเองว่าถ้าไม้หลุดแล้วเสียงหายไป ก็แปลว่าเตียงมันไม่ดีแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่เขามองไปในความเงียบที่ข้างๆเตียง อยู่ๆก็มีมือมือหนึ่งค่อยๆโผล่มาจากช่องไม้ที่หลุดออก เป็นลักษณะมือผู้หญิงซีดๆเล็กๆสีดำๆมือนั้นแห้งมากๆเขาเห็นมือนั้นค่อยๆยื่นขึ้นมาช้าๆยื่นออกมาจนเห็นเต็มฝ่ามือ แล้วมือนั้นก็ค่อยๆยื่นออกมาจนถึงครึ่งแขน แล้วแขนนั้นก็พับตบมาที่เตียงของโต้ โต้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับสะดุ้งตอนนี้ตัวเขาสั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูก เพราะสิ่งที่เขาเจอมันไม่น่าจะใช่คนแน่ๆเขาก็ค่อยมองมือมือนั้น เห็นว่ามือกำลังคลำไปที่เตียงรอบๆไปมา โตเขากลัวมาก เขาพยายามขยับออกห่างจากตรงนั้นเบาๆไม่ให้มือนั้นแตะมาโดนเขาได้ มือนั้นกำลังทำท่าทางคล้ายกับคลำหาอะไรบางอย่าง โตพยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดกลัวว่าวิญญาณข้างล่างจะรู้ตัวว่าเขานอนอยู่บนเตียง ระหว่างที่แขนนั้นคลำหาไปเรื่อยๆจนเหมือนจะไม่เจออะไร อยู่ๆแขนก็ค่อยๆกลับไปที่ใต้เตียงช้าๆและในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงตบมาจากอีกฝั่ง เขาหันไปมองก็เห็นว่ามีมืออีกข้างนึงโผล่มาจากเตียงอีกฝั่งขอบเตียง มือมือนั้นกำลังทำท่าทางคลำหาอะไรบางอย่างเหมือนกัน ระหว่างที่เขากำลังตกใจกับมืออีกข้างอยู่นั้น มือข้างเดิมก็โผล่ขึ้นมาอีกรอบ ตอนนี้มีมือสองข้างกำลังตบไปมาซ้ายขวาข้างเตียงของโต้เพื่อหาอะไรบางอย่าง โต้ได้แต่นอนหดตัวอยู่กลางเตียงอย่างเงียบๆเขาสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็คิดว่ายังไงเขาต้องลุกจากเตียงไปให้ได้เพื่อไปเคาะประตูห้องพี่ยุทธ และเขาจะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้พี่ยุทธฟัง ระหว่างที่โต้กำลังทำท่าทางเหมือนจะลุกออกจากเตียงในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังลากอยู่ข้างๆเตียง โต้ตกใจมากเขาพยายามตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆหันไปหาต้นเหตุของเสียงช้าๆสิ่งที่เขามองเห็นก็เกือบทำให้เขาช็อก เขาเห็นเป็นร่างผู้หญิงร่างหนึ่งที่ไม่มีหัวและก็ไม่มีขา มีเพียงแขนสองข้างกำลังใช้มือลากตัวเองแล้วก็คลานมาที่ใต้เตียงของโต้ช้าๆตอนนี้โต้พยายามจะลุกขึ้นแต่เหมือนว่าเขาขยับตัวไม่ได้ น้ำตาเขาเริ่มไหลออกมาเขาพยายามนึกถึงบทสวดที่เคยได้ยินมาทั้งหมดเท่าที่จะนึกได้ มือก็พนมไหว้อยู่อย่างนั้น ในขณะที่ร่างของผู้หญิงคนนั้นยังคงคลานมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนถึงขอบเตียงของเขา แล้วร่างนั้นก็ใช้มือคว้าไปที่ขอบเตียง แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างพยุงร่างของตัวเองขึ้นมาที่ขอบเตียง ในตอนนั้นเองโตตกใจมากๆเขาใช้แรงทั้งหมดดึงตัวเองขึ้นมาจากเตียงแล้วก็ตะโกนร้องไห้โวยวายเสียงดัง เขารีบวิ่งไปที่ประตูห้องคอนเน็กแล้วก็ไปเคาะประตูอย่างแรง พี่ยุทธพี่ พี่ยุทธ แล้วก็มีเสียงตะโกนมาจากห้องพี่ยุทธว่าเออน้อง มีอะไร ก่อนที่พี่ยุทธจะเปิดประตูห้องออกมาดู โตก็บอกว่าพี่ยุทธพี่ ผีผีหลอกผม แล้วเขาก็เริ่มเล่าสิ่งที่เขาเห็นให้ฟังตอนนี้โต้เล่าผิดเล่าถูก พี่ยุทธก็พยายามดึงสติเขาบอกว่าน้อง น้องใจเย็นๆสงบสติอารมณ์ก่อน ใจเย็นๆนะ ตอนนั้นน้องฝันไปหรือเปล่า โต้ก็เถียงไปเขาบอกว่าผมไม่ได้ฝัน วันนี้ทั้งวันผมยังไม่ได้นอนเลย เตียงพี่เตียงมันเปิดออกมา พอพี่ยุทธได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่า ไม่ต้องกลัว คนก่อนหน้านี้ที่มาอยู่ก็เคยเจอเหมือนกัน แต่ไม่ได้เจอหนักเท่าน้อง โต้ยังคงบอกพี่ยุทธไปว่า มันมีจริงๆนะพี่พร้อมกับชี้ไปที่เตียงแล้วเขาก็หันไปดู แต่ตอนนี้ที่เตียงของเขากลับมีแต่ความว่างเปล่าไม่เจอร่างผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว ระหว่างที่โต้หันหลังอยู่พี่ยุทธก็ถามโต้กลับมาว่า น้องกลัวผู้หญิงคนนั้นเหรอ โต้ที่ยืนหอบอยู่ก็รีบตอบกลับไปทันทีเลยว่า กลัวสิพี่ แต่ตอนนั้นเขายังไม่ทันหันกลับไปหาพี่ยุทธ แล้วอยู่ๆพี่ยุทธก็ถามโต้กลับมาอีกทีว่า น้อง น้องกลัวผู้หญิงคนนั้น แล้วน้องไม่กลัวพี่เหรอ โต้ได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับขนลุกไปทั้งตัว และเขาก็รีบหันกลับไปหาพี่ยุทธทันที ปรากฏว่าตอนนี้เขาเจอแต่ความว่างเปล่าพี่ยุทธไม่อยู่แล้ว ด้านหน้าเขามีแค่ประตูที่ถูกเปิดไว้ ตอนนั้นโต้ถึงกับช็อก เขาไม่รู้ว่าเขากำลังเจออะไรอยู่ เขามองไปที่ห้องพี่ยุทธสิ่งที่เขาเห็นคือห้องถูกปิดไฟ แต่ยังพอมีแสงสว่างจากด้านนอกพอให้มองเห็นข้างใน ที่ห้องตอนนี้มีหยากไย่เต็มไปหมดและห้องก็ดูโล่งมากๆไม่มีของใช้ส่วนตัวอะไรอยู่เลย บนเตียงก็มีแค่เตียงเปล่าๆไม่มีที่นอนไม่มีผ้าปูไม่มีหมอน ตู้เสื้อผ้าก็ถูกเปิดทิ้งไว้ไม่มีเสื้อผ้าข้างในสักตัว ตอนนั้นโต้ลืมเรื่องวิญญาณผู้หญิงที่เจอก่อนหน้านี้ไปเลยเขากำลังอึ้งอยู่กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า แล้วพี่ยุทธไปไหนเมื่อกี้เขาคุยกับใคร โต้ถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปกับพื้นเขารู้สึกชาไปทั้งตัวขยับไม่ได้ ในขณะที่เขาหันไปที่ห้องพี่ยุทธ ก็เห็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะหนึ่งที่มีกระจกบานใหญ่ๆตั้งอยู่ เขามองเข้าไปข้างในกระจกก็เห็นว่ามีเงาของพี่ยุทธยืนอยู่ข้างในนั้น ก่อนที่จะมีเสียงพูดขึ้นมาว่า น้องไม่กลัวพี่เหรอ น้องไม่กลัวพี่เหรอ โต้กลัวมากถึงกับฉี่ราดไปที่พื้นขนหัวลุกไปหมด เขาพยายามรวบรวมสติที่เหลือ ลุกขึ้นตะเกียกตะกายไปเปิดประตูออกจากห้องแล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างตรงไปยังหน้าเซเว่นต้นซอย เขาเดินหาพื้นที่ที่สว่างที่สุด สภาพของโต้ตอนนั้นแทบจะดูไม่ได้เขาไม่ได้ใส่รองเท้า ชุดที่เขาวิ่งออกมาก็เป็นชุดนอนที่เลอะคราบฉี่เต็มไปหมด โต้นั่งสงบสติอารมณ์อยู่หน้าเซเว่นสักพักใหญ่ จนพนักงานเซเว่นเดินมาถามว่า พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า โตเขาไม่ได้ตอบอะไร เขาขอยืมเหรียญพนักงานเซเว่นแล้วก็ไปหยอดตู้เพื่อที่จะโทรหาแฟน เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แฟนฟังแล้วก็นั่งรอแฟนอยู่หน้าเซเว่นจนเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้นแฟนก็นั่งรถมาหา ในวันนั้นเขากับแฟนก็ได้ไปขนของออกจากห้องทันที ตอนที่ออกจากห้องโตได้ไปถามเจ้าของหอพักว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บอกว่าเขาเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้มาแต่เจ้าของห้องก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไรที่หอนี้ไม่เคยเจออะไรแปลกๆแต่ตอนนั้นโตก็ไม่เชื่อเพราะที่เขาเจอมันหลอนมากๆแล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ โจก็ได้หอพักหอใหม่ เขาได้ย้อนกลับไปที่หอเดิมอีกครั้ง ด้วยความที่เขาคาใจอยากรู้ว่าตอนนั้นเขาเจออะไรกันแน่ จนไปเจอป้าคนหนึ่งที่ขายของชำอยู่ใกล้ๆกับหอพัก ซึ่งป้าเขาได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับหอนี้ ป้าได้เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงไทยคนหนึ่งเข้ามาเช่าหอพักกับแฟนชาวจีน แต่ผู้หญิงคนนี้ได้ไปแอบมีชู้กับผู้ชายห้องข้างๆซึ่งผู้ชายคนนั้นก็น่าจะเป็นพี่ยุทธ แล้วแฟนชาวจีนก็จับได้เลยฆ่าทิ้งทั้งคู่พร้อมกับหั่นศพเป็นชิ้น เริ่มจากศพผู้หญิงเขาตัดคอผู้หญิงออกแล้วก็ตัดขาสองข้าง แล้วผู้ชายคนจีนคนนั้นก็เอาหัวใส่ถุงทยอยไปทิ้งทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็ตั้งใจจะหั่นที่เหลือเพื่อที่จะเอาไปทิ้งด้วยแต่ก็โดนตำรวจจับไปได้ก่อน ซึ่งโตก็บอกว่า สถานการณ์ที่เขาเจอตอนนั้นมันทำให้เขาช็อกจนเกือบสลบ ขนหัวเขาตั้งตรง ตอนนั้นเขารู้เลยว่าขนหัวลุกเป็นยังไง แล้วตั้งแต่วันนั้น ผมเขาจากที่ควรจะเป็นสีดำก็ค่อยๆงอกออกมาเป็นสีขาวจนเกือบจะเต็มหัวเหมือนปัจจุบัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโต้ถ่ายทอดให้คุณแคร์ได้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ